โยโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง
อิเมหิสกะเรหิยะทารังอโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุเจระปรินิพุตโตเปีย
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเมสกะเรทุกตาปนะกระพุเตปฏิคันหาตัว
อิเมสกาเลทุกตาปนะการะภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังเทคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปาภะคะนะมะกะรังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะนะมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกเวโท อนุตตโรวริสธัมมสารติ
สัตตเทว
มนุสานังพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกังสัสสมณพรหมนิบัชังสเทวมนุส
สัสยัง
อภิญญาสติกโตวะเวเสสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกาลยานังมัชเชกาลยานังปริโย
สนก
ลยานังสัตตังสัพยัญชนะเกวราปริปุนัง
บริสุทธังพมจริยัง
ปกาเสสิตามหังมะคะวันตังอภิปูชยามิตามหัง
ภะคะวัน
ตังศิลสานามามิ อันตมยังธัมมาปิตุติงกโรมาเส โยโสสวะคาโตภะคะวตาธัมโม สันเดติโกอากา
ลิโก
เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยเห ตัมมังธัมมังอภิปูชยามิตัมมังธัมมัง
ศิลสา
นามามิ อันธมยังสังฆังปิตุติงกโรมาเส โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ
ปุริส
ปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริ
การ
นิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสานธรรมัง อภิปูชยามิ
ตัมหัง
สังฆังศิลาสานามามิ อันตมยังรัตนตยปนมกาทายโยอเจวะสังเวกบริกิตานาปาทัญจปนามาเส โอโทสุสุโทกรุณามหันนโวโยจันทสุตาปรยานโรจโน โรกัสสะปะมุปกิเลสกาตโก วันดามิ
พุทธัง มาดาเลนะตัง
ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะตุโน โยมะกะปะกะมะตะเพทะปินะโกโรกุตโรโยจนะทัตถทิปโน วันทามิธัมมังอามา
ดาเลนะ
ทังสังโฆสุเกตาปยาติเกตาสันติโต โยติทัสันโตสุขตานุโพธโกโรระปะหิโนอริโย โส วันทามิสังฆังอามาดเรนตังอิเจวะเมกันตาภิปูชนายกังวาตุตยังวันยตา ตตังปุญญังมายายังมะมะสาบุปัตวามาหุนตุเวตัสสะปะภาว ทิยาอิทัตตาทาคโตโรเกอุปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโต
นิยานิ
โกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาย ตามาชาติปิทุกขาจาราปิทุกขมรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานัส สะปิทุกขา ปิเยสัมปโยโกทุกโขปิเยวิปโยโกทุกโข ยัมเวชนาราปฏิตัมปิทุกขังสังอิเตนะปัจจุปาทา
นาคันธา
ทุกขาสายทิทางรูปูปาทานาขันโทเวทานุปาทานาขันโท สัญโยปาทานา
คันโท
สังขารุปาทานาขันโทวิญญาณุปาทานาขันโทเยสังปริยายาธารมโน
โสภะคะวา
เอวังบาหุรังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจปนัสสะภะวะโตสาวก
เกสุ
นุสาสเนภาหุราภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารา
อนิจจา
วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารา
อนัตตา
วิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมานัตตาติเตมยังโหตินามหาจาริยาจรามร
เนนา
โสเกปริเทเวโตเกโตวนาเสปยาเสเหโตโคตินังดุขปริตาเปวนามิมัสสเก
วรช
อันตกิริยาปัญญาเยธาติเจระปรินิวุตังปิตังมะกวันตังอุทิสาระตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาคารสัง อริยังวะภาจิตาตาสมิงมะกวติมมจริยังจรามาภิกขุนังยิคา สมาปันนาตังโนพระมจริยังอิมัสสเกวารัสตุกาคันทัสสะอันตกิริยายาสัง
วัตตุติ
อันตมยังตังอธิกามยเวคณาปะทังปนามาเส ปฏิสังขโยนิโสจิว
ปะตังปฏิเสวามิ
ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิคันตายาโอนาสะปฏิคันตายาดังสมกสวะดันตปะสิเรงสัพพะสัมปสานัง ตายายาวะเทวะหิริโกปินาปฏิสาดานาทังปฏิสังขโยนิโสปินดาปตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามัทยานามัน นาวิภูชนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุภายาอิติปุรานันจะเวท ปฏิหังกาเมนวันจะเวทนังนาอุปาเรสามิยาตราจะเมภาวิสติอนาวสตาจภา จาติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิคันตายาอุณาสะ ยาดังสมากัสสวะดาตปะสิริงสัพพะสัมปสานังปฏิคันตายายาวะเทวะอุตุปาริสยาวิโนทนัง ลานารมทังปฏิสังขโยนิโสกิรานะปัจจยเพสสะปริงคารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปานานังวยาปฏิ ทานานังปฏิฆาตายาหาพยาปัจจปรมัตยาติอันตมยังปฏิทานคาทโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหาร เนโทเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธัมมตาเลนะภวันตุโพชิตาโสติงกรุณเดราวิหารมัน เทราจมชานวกาจภิกขโวสารามิกากานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคัมมาจอิสราสาปานาพุทธาสุขิตา ชาราบูชาเยปิจาดาสัมภวาสังเสทจาดาทาวปาดิกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสาเพปิรุงัสสะกรณ ยังนาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคาราสังโฆตุสมโควานทายาจาอิทายาจาอาเมรังอตุสัตโม มจาริโน วทิงสัมปะปุณยามะธัมเมริยปเวทิเต ปาสนาหุนตุสเพปิปานิโนวรสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเร
เทโวภวัสตุ
วเทภาวายาสัตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาลาชังเดจังรังคันเตปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโน
ปัจจัง
ตุสัพพทาภาหุงสหสมบิเนมิตาสาวุทันตังกิเมภรังอุทิตโครตเส
นามา
ลังทานันทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาลาติเรงกมปิโยจิตสาปราติงโครัมปนารวกมะขมะ ทยาขังขันติสุทันตวิ
ธินา
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย
มัง
คารานินาราคิลิงขจวรังอธิมันทภูตังทาวากิจากรรมสเนียวสุธารุ ตังเมตตัมบุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตัน ชะสามวตุเตชยมังคารานิโอคิตาคากรรมติหานาสุธาอันตังทาวันติโยชนะปะทังบุริมา ตังอิเทปิชังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสามวตุ ชยมังคารานิกัตวานากาธมุทรังอิวะคาปินิยาจินจา ปัจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวา
มุนิน
โทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจภวา
เก
ตุงวาทาปิโรปิตมนังอธิหันทภูตังปัญญาปฏิปัจริโตจิตวามุนินโทตัน ตัสสะภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทวุชคังวิพุทัง เทงโพเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา เตชยมังคารานิทุกขาหติทิพุชเกนะสุธาทหาทังพระมัง ติสุติเมธิภคาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตัน จะสามวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลังอาตคานทายโย กิเนสรเตมตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคมายะสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารเมสาภาปะโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาม ปราสิตาปัลลังเกสีเสปดาวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมดติสุนา ตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปัต กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนทิเตปทากินาป นิกตวานรพันตเทปทากิเน จยาจนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพัง ปิเวงสุนาราสภาตานังกราทโยพุทธังหัตเวสตินายกาสเพปฏิติตามายังมาทะเกเต สราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสาภะพุ โรหัตเยเมอนุโรโทสาเรปุตโตจนาคิเนโกนันโยปิติภาคตมิโมคัลลาโนจวามเกทา วะเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโส เกสัตโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโส
ปิโต
มุนิปงภวะกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวานโกโสไมหังวาทเนนิจังปฏิทาสิคุณ โรปุณโนอังคุริมาโรจาอุปารินันทสีวเรเทราปัญญเมชาตานราเตติลกามมเส
สาสีติมหาเถ
ลาเวชตาสินาสาวกายเอเตสิติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสา ตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทางกิเนเมทสุนกังละจังคังปัจจโตอาสิวาเมอัง
คุริมา
ระกังกันนโมระปริตัญจะอาตานาติยสุนกังอากาเสจตนังอาสิเสสาปากา
สัน
ทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตปาการรังกตาวาตปิตาดิชัน
ญาตา
วาหิราชาตุปาทวาเสสาวินายังยันตุอนันตจินเตชะสาวสตโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญ
ชเล
ชินาปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปะเรนตุมังสาเพเตมหา
วิสา
สภายเจวมันโตสุโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตปาทโวธรรมานุ
ภาเว
นะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาว
ปาริโตจรามิ
ชินะปัญจเรเตเมตายะภิกขเวเจโตวิโมติยาเสวิตา
ยภาวิตาย
พระบาหุเรกตายยานิกตายวัตุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาดสานิสัง ปาติกังขากตเมเอกาดสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโบจตินปาปกังสุปินังปัสสติมโนสานัง
ปิโย
โหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารังคันตินาสะอังกิวา
วิ
วาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปเสนติอสามมุน รังกโรติอุตริงอปฏิเวชันโตภัมมโรโกปโกโหติเมตายภิกขเวเจโตวิโมตติยา เสวิตายภาวิตายภาหุริกตายญาณิกตายวัตุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสมารา อิเม กาทัสสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุ โตภาสิตังอภินันทุนติ